ได้ฟังถึงกับตกใจใครที่เกิดในราศีนี้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวรับมือกันให้ดีเพราะว่าใครที่เกิดในราศีนี้โหราศาสตร์ดังจากทั่วโลกได้ทักเตือนออกมาอย่างหนักว่าตัวของท่านนั้นจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ตัวของท่านนั้น,จะ,น,น,นจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชคนับตั้งแต่นี้ต่อไป สิ่งที่เคยติดติดขัดขัด,ขดมานานนั้นก็แทบจะหยุดล้างเอาไว้ไม่อยู่ให้ตัวของท่านนั้นรีบเช็คดวนเลยครับชาวลักนาราศีตุลทุกท่านครับรีบเช็คดวนโอราศาสตร์ดังจากทั่วโลกได้ทักเตือนออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าดวงของท่านในเดือนนี้ดวงเศรษฐีเปิดไม่ว่า ตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะคิดจะหวังอยากจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่างท่านที่เกิดในราศีตุลสิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่า บุพกรารก่าได้มาถึงแล้วเขาะเขียนหมดไปชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวรับชับก้อนใหญ่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วโชคครั้งยิ่งใหญ่จะลนทับชีวิตถึงข่าวลูไวจะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีตุลบอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชคตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนักความลํำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนักถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้วบอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนักสำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบลูเป็นอันขาดให้ตัวของท่านพิมพ์คําว่าสาธุมาสามครั้งพร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดวันเกิดมา เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลกเพื่อให้คนที่เกิดในราสีตุนนั้นให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิตให้ชีวิตมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้จากนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกําลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้วท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไปสิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมีดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้วบอกได้เลยว่าดวงของท่านในเดือนนี้นานเหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีชูกจะมีลาบก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาจะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐีจะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยัง้งให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับชาแบบแม่ทานตั้งตัวเตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับชูกักนได้เลยครับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่าเพื่อต้อนรับโชวาสนาครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านโดยให้ตัวของท่านนั้นตั้งนโมสามจบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุสาธุสาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ขออนุภาพแห่งคุณพระพุทธขออนุภาพแห่งคุณพระธรรมขออนุภาพแห่งคุณพระสงฆ์จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดอ,อุมสาธุสาธุสาธ,สาธ,สาธุนับแต่นี้ต่อไปขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศลช่างแต่กรรมดีสร่างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าดูไวให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาด,ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้องไปด้วยติสิงดีๆเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลายมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิน้นให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถช่างคุณงามความดีได้ต่อไปตลอดจนสิ้นอายุขยนิพพานังปัจโยโหตุสาธุด้วยเถิด ตามตำราหูศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ทำนายเกี่ยวกับชาวราศีตุลนาว้ว่าตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไปเพราะว่าปีนี้ลาหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ทำให้ตัวของชาวราศีตุลน,นั้นได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองเป็นเงินหมดดวงชะตาของชาวราศีตุลน,นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปีดวงชีวิตของท่านนั้นจะพลิกผันจากดวงชะตาที่เคยหลายๆจะกลับกลายมาเป็นดวงดีจากที่ไม่เคยมีนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปตัวของท่านนั้นจะได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวจากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทอง,งทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บางแต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปการเงินของท่านนั้นจะดียิ่งถ้าวีคูณมากยิ่งขึ้นจนทําให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังแนะนำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆได้อีกดูไวดวงชะตาของชาวราศีตุลน,นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปีไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายสิ่งใดก็จะมีกำลิกําไรหรือว่า จะทำธุรกิจใดๆก็จะประสบความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่างและดวงของชาวราศีตุลในเดือนนี้ดวงของท่านนั้นได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐีตกถูกดวงของคนมั่งมีนั่นก็หมายความว่านับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปตัวของท่านจะมีบุคคลที่มีอำนาจบุคคลที่มีบารมีมาก มาช่วยอุปธรภมในทุกด้านคนที่เกิดในราศีตุลดวงในเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโูกระชับนั่นก็เป็นเพราะว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนจากที่ตัวของท่านนั้นทำาอะไรก็ไม่เคยสำเร็จพอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ง่ายดังกับว่า มีเทวดามาช่วยเหลือไม่ว่าจะทำมาอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่าจะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจดวงชะตาของชาวราศีตุลที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหนสองสามสี่ห้าตัวรวมไปถึงรางวัลที่หนึ่งเงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีตุลน,นั้นจะได้ดังความปัารถนาโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะส่วนใหญ่แล้วท่านที่เกิดในราศีตุลเกิดมามักจะเป็นคนพิเศษกว่าคนทั่วไปใครที่เกิดในราศีนี้ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบากเพราะว่าใครที่เกิดในราศีตุลเป็นคนที่เหล่าเทวดาและถวยเทพทั้งหลายคอยปกปักรักษา ตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้จะต้องได้เป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนแต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้นตัวของท่านนั้นอาจจะลำบากอยู่บ้างแต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปเมื่ออายุข้ามเินเจเพศไปแล้วชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆจะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่หลังไหลเข้ามาหาตัวของท่าน ไม่ว่าจะทำอะไรตัวของท่านนั้นก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้ควมอุปธรรมคำชูท่านที่เกิดในราศีตุลบางคนนั้นอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกันแต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่า ที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้วตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมดจึงทําให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลาบากอยู่แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปเพราะว่าคนที่เกิดในราสีตุลเป็นคนที่เหล่าเทวดาและถวยเทพทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิดลาสีตุลน,นั้น เป็นคนที่มีบุญญาธิการมาดังนั้นในคลิปนี้ตัวของอาจารย์จึงได้รวบรูวมเอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรมเพื่อชำระล้างกรรมเก่าและเพื่อเปิดดวงโหราศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่าได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์ได้รวบรูวมเอาห้าเคล็ดลบับถ้าหาว่าใครทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้วชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไปจากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้นก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นจากที่ดวงายจะกลับกลายมาเป็นดวงดีจากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทําให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับถ้าหากว่าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่งคือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอข้ามาพ่อแม่ดูแลพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจหรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาดคอยซื้ออาหารดีๆหรือว่ามันมาดูแลท่านบ้างวิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นจเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่างไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายหรือว่าจะประกอบการงานอะไร ก็จราบลื่นหมดทุกอย่างทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่างถึงแม้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะจนหรือลำบากมากก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยขึ้นทันตาเห็นได้คล็ดรับวิธีการแก้กรรมข้อที่สองคือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีลห้าหรือศีลแป ให้ตัวของท่านนั้นทําได้ในข้อใดข้อหนึ่งไม่สินห้าก็สินแปดไม่สินแปดก็สินห้าให้ตัวของท่านนั้นรักษาอยาให้ขาดแม้แต่ข้อเดียวการแก้กรรมในข้อนี้จะทําให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดาเป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหนก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษา และคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สามคือให้ตัวของท่านนั้นมั่นในการให้ทานไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยะเจ้าทานให้แก่พระสงฆ์ทานให้แก่คนยากไร้หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขายทําอะไรก็จเจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่างเงินนั้นจะหลายนองทองนั้นจะหลายมาหาตัวของท่านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สคือให้ตัวของท่านนั้นมั่นในการนั่งสมาธิภาวานาอย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่าห้านาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าหาวากใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสนจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเงินจะไหลน้องทองจะไหลามาเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะลงมาปกปักรักษาเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หคือให้ตัวของท่านนั้นมั่นในการไหวพระสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็นให้ตัวของท่านนั้นมั่นทำอย่าให้ขาดเคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนาจะเป็นที่รักของเราเทวดามารพรม และมูสัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้และทั่วสากลลลกชาวราศีตุลทุกท่านขลาบถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในห้าข้อนี้ได้ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอนถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตามห้าโค ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้วตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยลายๆจะกลับกลายมาเป็นดีจากที่ชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมีจะกลับกลายมาเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นเองครับสุดท้ายนี้ขอไวโพร ให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขและสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้นเงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้ลหล่งไหลมาเทมาทีวด,ดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัยมูมานไม่ว่าจะอยู่นรกคุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถินอุมสาธูอุมสาธูอุมสาธุ